สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูจะมาสอนความแตกต่างระหว่างคำว่า 빨라 빨리 และ 빠른 นะคะ เป็นคำถามที่นักเรียนถามบ่อยมากเหมือนกันนะคะ อย่างแรกนะคะ เรามาดูกันก่อนเนาะว่าพวกนี้นะคะ จริงๆมีรากศัพท์ที่เหมือนกันนะ คือคำว่า 빠르다 นะคะ อันนี้แปลว่าเร็วนะคะ เป็นรูปรากศัพท์ของเขาเนาะรูปลงท้ายด้วยดานะคะ เป็นรูปที่ยังไม่ได้ผันเนาะอยู่ในรูปพจนานุกรมนะคะ แบบนี้นะ ซึ่งเวลาจะเอามาใช้เนี่ยเราก็ต้องมาผันกันก่อนนะคะ มาดูกันนะคะสำหรับถ้าเราจะผันรูปโยนะคะครูจะผันเป็นรูปปัจจุบันให้ดูเนาะนะคะ ผันโยนะคะ เราจะได้เป็น 빨라요 นะคะ อีกรูปหนึ่งละกันเนาะแบบถ้าเป็นทางการนะคะ เราสามารถผันเป็นรูป 빠릅니다 อะไรแบบนี้นะ อ่ะคราวนี้นะคะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินแล้ว 빨라 ล่ะคืออะไรนะคะ มันก็คือการผันรูปแบบที่ไม่สุภาพนะคะ หรือเขาเรียกกันว่ารูป반말นะคะ คือใช้กับเพื่อนคุยกับแฟนคนที่เราสนิทนะคะ ก็จะเป็นผันโครงสร้างวิธีการผันผันเหมือนรูปโย แต่ว่าเอาโยออกเนาะนะคะ เราก็จะได้เป็นรูปที่เรียกว่า 빨라 คราวนี้เนี่ย มันใช้ยังไงนะคะ ในเมื่อมันเป็นรูปกริยาใช่ไหมที่เราผันมานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาประธานมาใส่ อย่างเช่นครูจะบอกว่าม้าเร็ว นะคะอ่ะเราก็จะมีกริยานะมาที่กริยาคือ 빨라요 ถ้าครูผันรูปโยนะ ถ้าคุยกับเพื่อนกับแฟนรุ่นน้องคนที่เราสนิทก็เอาโยออก 말이 빨라 อย่างนี้เนาะนะคะ รถ เร็วอย่างนี้อ่ะประธานก็จะเป็นรถ 차가 นะคะกริยาของเรานะคะคือ 빨라요 นะถ้าคุยกับคนที่เราสนิทเอาโยออกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วนะว่า 빨라 คืออะไรนะคะ 빨라 ก็คือ 빠르다 นั่นแหละเป็นรูปผันแบบ반말นะคะ ผันแบบไม่สุภาพเนาะ คราวนี้มาดู 빨리 นะคะ 빨리 นะเป็นรูปที่ผันมาเหมือนกันนะคะ แต่ผันมาเป็นรูปที่เขาเรียกกันว่า รูป adverb นะคะ หรือรูปคำวิเศษ หรือรูปที่เขาเรียกว่า 부사 นะคะ คำวิเศษคืออะไรนะคะ ในภาษาไทยคำวิเศษแปลว่า เป็น สิ่งที่ใช้ในการขยายกริยา เพราะฉะนั้นข้างหลัง 빨리 จะต้องมีกริยามารองรับ แปลว่าทำอะไรสักอย่างอย่างเร็วๆ อย่างนี้เนาะนะคะ นะะอย่างเช่น กินเร็วๆนะคะ ก็จะเป็น 빨리 먹어요 มาเร็วๆ 빨리 와요 ไปเร็วๆ 빨리 가요 ทำเร็วๆ 빨리 해요 อ่ะอย่างนี้นะคะ คราวนี้มาดู 빠른 นะคะ 빠른 อันนี้เป็นรูป adjective นะคะ หรือเขาเรียกกันว่ารูป형용사หรือภาษาไทยจะแปลเป็นคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์คืออะไร คือสิ่งที่เราใช้ในการขยายคำนาม เพราะฉะนั้น 빠른 ต้องมีคำนามมารองรับนะคะ จะแปลว่าคำนามอะไรสักอย่างที่เร็วนะคะ เช่นม้าที่เร็วนะก็จะเป็น 빠른 말 รถที่เร็ว 빠른 차 แต่อันนี้ยังไม่มีกริยานะ ไม่จบประโยคนะคะ ไม่เหมือนเมื่อกี้นะ ที่ครูบอกว่ารถเร็ว อันนี้เป็นประโยคเลยนะคะ มีประธาน แล้วก็มีกริยา อย่างนี้คือเรียกว่าประโยค และเราผันจบได้เลยนะ โยใส่จุดได้เลยนะคะคำว่า 빠른 차 อันนี้แปลว่ารถที่เร็ว ยังไม่มีกริยานะ ถ้าเราจะใส่กริยาก็ไปใส่เพิ่มเอา เช่นครูจะแต่งว่ารถที่เร็วดี ชอบรถที่เร็ว อยากซื้อ รถที่เร็ว เป็นต้นนะคะ อย่างเช่น รถที่เร็วดีก็จะเป็น 빠른 차가 좋아요 ครูจะบอกว่าชอบรถที่เร็วก็จะเป็น 빠른 차를 좋아해요 หรืออยากซื้อรถที่เร็วก็จะเป็น 빠른 차를 사고 싶어요 แบบนี้นะคะ